ก็สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับผม spy Fire Birds Attack นะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะมา รีวิว ไอเซตของเสาหลักเพลิงนะท่านผู้ชม ผมก็ไปดูในโรงภาพยนตร์มาแล้ว คือสนุกมากท่านผู้ชม ผมไม่ spoil นะ แต่คือดีอ่ะ ออกมาคือน้ำตาแตกเลยท่านผู้ชมนะ ผมก็ไม่ต่างอะไรจากท่านผู้ชมนะ ใครที่ไปดูอ่ะ ออกมาคือน้ำตาแตกบอกแค่นี้แหละ <laughs> ไปดูมาสนุกมากในโรงท่านผู้ชม ผมไปดูที่บิ๊กซีนะ ไอศึกรถไฟนิรันดร์เนาะ ก็ไหนๆก็อินกับเรื่องนี้ ก็จะมารีวิวกันค่ะท่านผู้ชมนะ ก็อย่างแรกเลยท่านผู้ชม อันนี้เป็นปลอกขาของ kyojuro นะ เสาหลักไฟนะท่านผู้ชม ผมจะ cos แต่ง cos ให้เข้ากับ ชื่อ channel ผม Fire Bird Attack ไฟแปลว่าไฟ นี่เสาหลักเพลิง จริงๆผมจะแต่งไปดูแต่แบบไม่มีใครแต่งไปดูแถวที่ผมอยู่ ผมก็เลยไม่แต่งอาย อันนี้ผมก็แต่งสายเต้นคริสต์มาสนะท่านผู้ชม <laughs> นี่ประมาณนี้นะ อันนี้คือสีทองทองนี่คือผมจะผสมไง ผสมทาให้แบบสีมันอ่อนจะได้เห็นเป็นลาย แต่พอดีล้มเหลวเป็นแบบนี้ ผมก็เลยไม่ดีกว่า <laughs> จริงๆตอนแรกผมใช้สีอะคริลิกนะ สี paint ผ้าอะคริลิกที่แบบว่าเหมือนเวลาทาไปจะเป็นเงาสกรีนเลย มันก็เลยอ่ะเป็นลายแบบนี้ท่านผู้ชมนะ นี่เห็นชัดหรือเปล่าเอ่ยไม่ค่อยชัดเนาะ เพราะสีมันก็จะกลืนๆกันหน่อย ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะท่านผู้ชม ใช้สีอะคริลิกเหมือนกัน ผ้าที่ใช้เป็นผ้าต่วนนะ ผมทำเองนะท่านผู้ชม อันนี้ก็ใช้กาวสีรองเท้าติด พอดีตอนจับแม่ยังไม่ว่าง อันนี้เป็นตีนตุ๊กแกหรือเปล่า หรือว่าตาไก่ ตาไก่คนละแบบเนาะ อันนี้ท่านผู้ชมนะ แล้วก็ดูชิ้นต่อไปเลยท่านผู้ชม อันนี้ ค่อนข้างจะเป็นไฮไลท์หน่อย นี่ท่านผู้ชม ก็อันนี้ผมติดกับเสื้อเลย เดี๋ยวมันจะหลุด นี่เป็นกระดุมทำกระดุมไว้ อันนี้เป็นสายเกี่ยว อันนี้ผมก็ทำเองเหมือนกัน แล้วก็แม่ช่วยเย็บให้ คิดนานมากกว่าจะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วดูท่านผู้ชม ผ้ามันก็ไม่ balance กันด้วยนะ อันนี้มันก็เลยแบบหย่อนๆ มันก็เลยพองๆหน่อย คือผ้ามันไม่ balance กัน อันนี้สีอะไรอย่างนี้ผมใช้สีนี้ท่านผู้ชม สีนี้ท่านผู้ชมนะ เป็นสีอะคริลิก ไม่ใช่สีอะคริลิกนะ เป็นสี paint ผ้าชนิดที่แบบว่าซึมลงบนเนื้อมาเลย มันจะแบบซึมเป็นเหมือนคล้ายๆสีย้อมผ้าเลย แต่ว่านี่มันเป็นสี paint ผ้าท่านผู้ชม สี paint ผ้า ผมก็ใช้ paint อันนี้เนี่ย เนื้อมันจะนุ่มติดกับผ้าเลย ซึมลงบนเนื้อผ้า มันจะไม่เป็นเหมือน แบบนี้ท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นแบบไม่ซึมลงเนื้อผ้า จะเป็นแบบเงาแบบสกรีน อันนี้จะซึมนะ อันนี้อยู่ในราคาที่60 บาทนะ ผมซื้อมาจากร้านเครื่องเขียนแถวสาย4 ตรงนี้ก็จะเป็นลายไฟก็ใช้ พับตัวนี่แหละแต่มันจะไม่ค่อย balance อยู่ อันนี้ผมไม่ทาสีนะ ประมาณนี้นะ มันยากตรงที่มันต้องอดทนตรงที่แบบ ใช้ไอโฟมไม่ใช่โฟมไออะไรนะอ๋อฟองน้ำล้างรถหรือฟองน้ำอะไรก็ได้มาจุ่มสีแล้วก็มาเกลี่ยให้มันเป็นไล่เฉดแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูดีกว่าเดี๋ยวแต่งให้ครบเซตเลย ก็ประมาณนี้ผู้ชมนะ เนี่ยถ้าเป็นดาบซามูไรอันนี้มันจะเยินนะผู้ชมเพราะมันใช้งานเยอะแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาทาสีใหม่ เอามาตกแต่งใหม่ปรับปรุงแก้ไขใหม่นิดนึง นี่เขาจะไม่เอาขึ้นอย่างนี้เขาจะเอาด้านคมขึ้นข้างบน เวลาชักดาบก็ดันจำไม่ได้ว่าน่าจะดันแหละ ปึ๊บ ข้าจะปกป้องทุกคนเองอย่างอินน่ะ ได้ประมาณนี้ผู้ชมนะอย่างอิน อินมากกับ character นี้นะผู้ชม เขาจะใส่ไปมารุยะแต่ว่ามารุยะเลื่อนนะ มารุยะเขาเลื่อนไม่รู้ว่าเลื่อนไปวันไหนนะแล้วงานมาบุญครองที่ผมสมัครไว้ก็เลื่อนเหมือนกัน งานประกวดนะผู้ชมผมคอสเป็นไดโนเสาร์คิวประกวดนะ เขาเลื่อนเพราะโควิด โหยิ่งบ้านผมเนี่ย ยิ่งบ้านผมแบบ อยู่ใกล้ๆแถวนครปฐมแถวสมุทรสาครด้วย อย่างระแวง มาก นี่อยู่ชานเมืองนะเนี่ยยังระแวงเนี่ย ใกล้ๆแถวสมุทรสาครอยู่เนี่ย <laughs> ยังไงทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe วันนี้ผมลาไปก่อนบ๊ายบายนะผู้ชม อุ้ยลืมให้ดูขา <laughs> อันนี้ก็ คือประมาณนี้อยู่ผมไม่มีเกียร์นะ ยังไม่ได้สั่งเกียร์มา ก็ยังไม่ได้ทำเกียร์นั่นแหละบ๊ายบาย